บายดีสบายดีเตรียมอาหารการกินสิมาขาวดาวกันนี้แหละทีมแถวโลเฮาบดจไปทางไดเนาะกินอยู่บ้านกินอยู่เฮือนใดก็อยู่ของกินมากินน้ำการไปยำตีนไก่อันนี้ของเฮาเองอันนี้ลาเป็ดนี่นะลาเป็ดอันนี้แมน ก้อยปลาเนาะก้อยปลาแซ่บนี่น่ะแซ่บแซบก้อยปลาจะแซ่บขนาดอยากได้หิวเข่าด้วยนะอยากเห็นเข่านี่อันนี้กะไก่อบเอออันนี้แมนยำกุ้งผาดกรดไรกินตำมะฮวงหอมหุยหุยเสีดังความหิวเห็นยังกะอยากไปเบิร์ตก็ มีดนตรีวะมันนี่โอ้มีดนตรีเอกไปชิทายหูก็มาทายเด้อโอ้งามเนาะเอ,อวอ่อนละแตง่ง<อ>กำลังเริ่ม กำล,ลัลงเริ่มกำลังเตรียมเขาดาวสบายดีไอสบายดีบานไก่จะมาไหวเนาะออสงส,ยสัยรถติดค่ะรถติดี่้ โปรโมชั่นนี่ฮอ่ารัเทียักทองหรองทองอ่านี่นะอ่าพราะี้เราทานส่วนแบ่วงจรกฎตัวกลางวิธีเราเพื่อนรมาไม่ใช่มานกล่มับเสริมเนาะโอเคบอไปก่อนขอเสริมขอเสริมยไีครับอ่าลับเสริมเนาะบหด